ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ คลิปนี้ ก็มายามอาจารย์สุนทร มาได้ท่องเสียงพิณคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเราโทรมาบอกให้เบิ้งตู้เย็นให้ครับ ว่าตู้เย็นเล่าน้ำบ่ไหลลง ถาดเก็บน้ำครับ เฮาก็สิไปหาอาจารย์สุนทรครับถามเพิ่นเบิ้งครับว่าเป็นจังไดครับ ไปกันเลยครับ
เอาว่าไงว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ยอเนาะช่างยอนะครับเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
มาพอพอดีก็มาหากันพอดีนะครับเนาะพอดีตู้เย็นมีปัญหา
ครับ
<laughs> อัดยังก็ยังว่า
มันเป็นไงครับอาจารย์ตู้เย็นอาจารย์
มันเวลาเขาเปิดน้ำเสียออกมันมันสิออกมาข้างๆหมดเลยครับมันบ่มันบ่ลงในถาด
อ๋อน้ำไหลออกมาลงในตู้เลยบ่ไหลออกทานเก็บน้ำเนาะครับ
แม่นบ่ไหลออกบ่ไหลออกกันลงของเก็บน้ำครับ
ครับ
ก็เลยมีโอกาสดีก็เลยมาพ้อกันพอดีนี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับเด้อครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับนี่ครับ พ้อกันดีแล้วครับมื้อนี้เนาะ โอกาสดีๆครับแต่มีมีความรู้สาระหน่อยเป็นมาความรู้สาสาสาระความรู้ความ
ครับ
เพราะว่า สร้างมาแล้วก็เลยสิได้เฮ็ดตู้เย็นให้นะครับวันนี้ครับผู้ใด สนใจที่ต่อสาระดีๆนะครับเนาะตู้เย็นเป็นเก็บน้ำไว้ได้เนาะปล่อยน้ำเสีย
ครับ
บ่ลง ไอ้ช่างยอเราก็ สิแนะนำความรู้ดีๆนะครับเนาะเก็บความรู้ดีๆที่ตาม รับชมได้เลยครับพี่น้องอีกสักครู่ครับ
มาครับเข้าไปเบิ้งตู้เย็นเล่าครับว่าเป็นแนวไรครับ
ไปเบิ่งตู้เย็นกันครับ ครับผม
เบิ้งตู้เย็นเล่าเนาะครับ
ไปเบิ่งตู้เย็นกันครับเป็นไรครับ
นี่แหละครับตู้เย็นอาจารย์สุนทรครับ อาจารย์มาไล่พินเสียงทองครับ เราโทรว่ามาเบิ้ง ตู้เย็นแน่อ้ายว่าสั่น ตู้เย็นน้ำน้ำบ่ไหลลงขาดเจ็ดน้ำทั้งหลังครับ ไหล
มามามา
บ่ไหลลงถาดเก็บน้ำครับเพิ่นว่า ไหลอาบลงไปในห้องเก็บความเย็นนี่แหละครับ
เดี๋ยวก็ไหลลงมาเต็มพื้นเลยครับ
ไหลลงออกเต็มพื้นครับเพิ่นว่า อ่าเอามาเบิ่งกันเลยครับว่ามันเป็นแนวไร เอามาศึกษาเบิ่งพร้อมกันเนาะครับพี่น้องครับ มาเลยครับเอามาเบิ่งน้ำกันครับตู้เย็นน้ำบ่ไหลลงถาดเก็บทั้งหลังครับ มามาเบิ่งครับ
ครับมาเบิ่งนะครับเรื่องสาระความรู้นะครับเนาะจากช่างยอหรือว่า prayut นะครับเนาะ
นี่ครับ ถอดออกมาแล้วครับสิเว้าสู่ฟังครับ เพิ่นว่าน้ำมันบ่ไหลเข้าไปถาดเก็บครับมันไหลอาบลงมาน้ำมูนี่
ครับ
ลงมาน้ำมูนี่ครับเราก็ไหลลงมาสู่พื้น นอนพื้นเลยครับ
ครับ
เขามาสังเกตมองนี้ครับ น้ำมันสิไหล
มือไกลนะครับพี่น้อง
มันสิไหลเข้าหูนี่ครับ แล้วก็สอดลงไปถาดเก็บข้างหลังครับ เอามาสังเกตเบิ่งครับนี่ครับน้ำมันยังค่าอยู่นี่เลยครับแสดงว่าหูมันตันครับ หูระบายน้ำลงไปท่อมันตันครับ เอาเข้าสิถอดไฟเราก็หาอหยังมาแง่ได้ครับ
นี่คือ
เอาถอดไฟก่อนครับ
นี่คือสาระนะครับเนาะสาระดีๆคือเลย
หาอหยังมาแง่ครับเดี๋ยวถอดไฟก่อนครับ
อันนี้ช่างมาเองนะครับเนาะ
ครับถอดปลั๊กไฟก่อนครับ
ก่อนที่ต้องถอดปลั๊กไฟก่อนทุกครั้งนะครับเราว่าถ้าบ่ถอดบ่ได้ครับ <laughs> นี่ครับวิธีเฮ็ดนะครับพี่น้อง
ถอดปลั๊กไฟครับ
เอามาเบิ่งกันครับเนาะประเทศแบบใดนะครับพี่น้อง อันนี้คือถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ
ครับถอดปลั๊กไฟครับ
แล้วก็หมุนข้างหลังเข้ามานะครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ
หมุนข้างหลัง ตู้เย็นออกมาแล้วก็ปลดตัวนี้ออกมาครับ ปลดถาดเก็บน้ำปลาหลังนี้ออกมาครับเห็นบ่ครับมันบ่ไหลออกมามันจนแห้งกับคอเลยครับ
อืม
มันก็สิมีหูเลยครับ หูระบายน้ำลงมานี่ครับลงมาใส่ถาดครับ นี่ครับ
อันนี้ให้ได้วันนี้เอาหาเล็กดิ
เอาหาเหล็กหาลวดครับ
หาลวดนะครับเนาะลวดนี่ว่านี่ครับอันนี้บ่มีลวดก็เลยเอา
เหล็ก หาเหล็กหาลวดนี่แหละครับ
ครับ ลวดยาวๆแท่งเข้าไปนะครับพี่น้องมันนี่มีหม่องสอดเข้าไปครับเราว่า
มาแง่แง่เข้าไปในนี้ครับ
อืม
แง่เข้าไปให้มันไหลออกมาแล้วครับให้มันระบายน้ำได้ครับ
ความรู้จั่งซี้มีแต่ช่างเท่านั้นครับที่บอกได้ครับพี่น้อง อันนี้ความรู้ง่ายๆนะครับผู้ใดตู้เย็นอิหยังก็ได้ตู้อ่านี่ครับแท่งกันไปนะครับ
นี่ครับ แท่งแง่ขึ้นไปครับ
มันนี่ยังไปอยู่ในหันนอกอะไรบ่นี่
มันต้องตันครับ
<laughs>
มันต้องมาไหลลงมาครับ
อันนี้คือปัญหาตู้เย็นเวลากดน้ำนะครับกดน้ำบอกมันบ่ไหล ลงมาถาดนะครับ นี่ครับเรากำลังแงครับแงหาแงครับหางู <laughs> กำลังหามองมันอาจจะมียังไปอุดตันนะครับเนาะในช่องช่องน้ำที่ไอ้บ่ช่องระบายน้ำติ
ครับ
ที่จังได๋ฮะ
เราก็ไปแง่ข้าง
ก็จะไปแย่งหน้าติบัดนี้
ครับ
อืม
แง่ข้างใน
ข้างในข้างในเราข้างนอกกันวะ
อีกครับ ครับ
แง่สองหมองเด้อพี่น้องข้างในข้างนอกครับอันนี้ข้างในครับบัดนี้ ข้างในก็ต้องแง่อีกครับ นี่ครับก็ต้องแง่ทั้งผีนะครับเนาะอีกรอบนึงครับ
นี่ครับ แง่หมองน้ำมันไหลลงนี่แหละครับ
อืมนี่ครับเราก็สิแง่
นี่ครับ
เขาสิรู้ในไอ้ว่าน้ำลงลงเขาน้ำเทลงเบิ่งติบัดนี้ สมมุติว่าเขาเฮ็ดแล้วครับ นี่ครับ เรากำลังแง่ครับ มันอาจจะมียังไงเอาเพิ่นไว้ขยะติหรือว่าสิ่งตกค้างเนาะ
ครับ
อาจสิมือแน่นะครับเนาะเพราะว่านี่หันตู้เย็นเข้ามาทางนี้ครับ กำลัง
ว่าท่านได้ลงอยู่ครับ เอาแง่ข้างหลังไหมครับ
เอาเข้าไปแง่ไหมครับเบิ่งอีกให้เบิ่งให้ชัดๆเนาะครับพี่น้อง แง่จนว่าน้ำมันลงแล้วบัดนี้ นี่ครับ แท่งกันไปได้แล้วพี่น้องเอาต้องใส่ลวดยาวๆเนาะไอ้
ครับ
สีแข็งหน่อยแง่แง่กันไปเลยครับแท่งกันไปบังหู้นะครับ
บ่เข้าครับ
ว่าเขาระวาวข้างในเขาอยู่ครับ อันนี้ลวดจำเป็นได้ใส่ ยังก่อน <laughs> ใส่เฟส บ่มีลวดก็เลยใส่เฟส ค่อยๆเบ็ดเสียดขึ้นมาครับ
นี่ครับ
เฟสกีตาร์เนาะครับเฟสพินครับนี่กำลังแท่งครับ เขาบ่เปิดเบิ่งบ่ได้ใจเนี่ยคือมันตั้งแท่งตามหูเลย
ครับแจ้งไปตามหูมันครับ
อืม นี่ปัญหาหลายคนอาจสิบ่รู้นะครับเนาะว่าเป็นหยังน้ำแข็งคือระบายบ่นั่นนะครับ อันนี้ความรู้จาก prayut เนาะครับช่างยุทธเนาะช่างยอนะครับเนาะช่อง YouTube นะครับ ผู้ใดสน
เดี๋ยวต้องไปก่อน ครับพี่น้องหลังจากเข้าแง่เรียบร้อยแล้วครับ เข้าให้น้ำใส่ขวดนี้ครับ
เทใส่อ้ายบัดนี้เทข้างในแม่นบ่
เททั้งในหมองช่อง ระบายน้ำลงมองหันแล้วครับ
อืมมัน
เดี๋ยวผมจะให้กล้องซูมเบิ้งข้างหลังด้วยครับว่าน้ำมันสิไหลลงมาได้แล้วครับ
เอาเบิ่ง อันนี้อันนี้ห้องแงะหลังหลังจากแห่แห่แล้วครับเนาะ
ต้องให้ หลังจากแง่แล้วนะครับเบื้องผมสิเทน้ำใส่
นี่ครับ
ในช่องระบายอันห้องเย็นนี่แหล้วครับ แล้วน้ำกันมันเศร้าตันน้ำมันก็สิไหลลงนี่ครับเบื้องเอาเลยครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้อันนี้คือแง่แล้วครับแง่ขึ้นไปจะว่ามัน
ครับผมสิ
อันนี้ทดสอบนะครับการแง่แล้ว
ผมสิเทน้ำใส่แล้วครับ
นี่ฮะนี่เราอยู่เทน้ำมาครับ
เป็นไงครับ
นั่น มาแล้วครับพี่น้องเห็นว่าไหลโจ้โจ้ลงมาแล้วครับนะครับ
ครับ
นี่ครับนั่นครับ
ครับ
นี่แหละครับบัดนี้มันก็จะลงตามลงถาดมาบัดนี้
ครับหลังจากแง่เรียบร้อยมันก็สิไหลลง
ลงถาด ลงถาดบัดนี้
ลงมาถาดนี่แหละครับ พอมันเศร้าตันแล้วครับ
แต่ก่อน แต่ก่อนบ่ลงนะครับนี่บ่ลงเลยครับ
ครับ
ถาดแห่งคอรอครับปล่อยน้ำ <laughs> โอ้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ถือใจในเด้อครับฝากกดติดตามช่องกดถือใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
ครับผม
ับ